สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12:15 น.
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
แรงกดดันจากหนังสือคัมภีร์แห่งกฎที่ควบคุมจักรพรรดิทำลายวิญญาณได้หายไป จักรพรรดิทำลายวิญญาณสูดลมหายใจเข้าลึกๆและมีดวงตาที่แน่วแน่ในฐานะจักรพรรดิ เขาตระหนักดีว่าการเป็นคนขี้ขลาดจะไม่มีประโยชน์ในเวลานี้และจะต้องทุ่มสุดตัวเท่านั้นจึงจะมีโอกาสยิ่งกว่านั้นหากพิจารณาจากการต่อสู้ครั้งก่อนๆแล้วถังซานไม่ได้ฆ่าคู่ต่อสู้ทุกคนในเวลาเดียวกันจักรพรรดิทำลายวิญญาณยังมั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเองอีกด้วยในฐานะจักรพรรดิอันดับที่3ในจักรวรรดิภูตวิญญาณรองจากจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงและจักรพรรดิตี้หยินความเชี่ยวชาญของเขานั้นแตกต่างจากจักรพรรดิคนอื่นๆ หากพิจารณาจากพลังการต่อสู้ทางสายเลือดที่แท้จริงแล้ว เขาอาจกล่าวได้ว่าเป็นผู้ที่อ่อนแอที่สุดไม่ได้แข็งแกร่งกว่าจักรพรรดิปีศาจจิงเฟิงมากนักแต่เหตุผลที่เขาสามารถมีอันดับสูงขนาดนั้นได้ก็เพราะว่าจิตวิญญาณของเขาเองเป็นสิ่งที่มีอยู่ในระดับที่สูงที่สุดในราชสำนักทั้งหมดผู้เดียวที่สามารถเทียบเคียงกับเขาในเรื่องนี้อาจจะมีเพียงจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์เท่านั้น แม้ว่าถังซานจะเพิ่งฆ่าจักรพรรดิปีศาจแมมมอธแต่เขาก็เหนื่อยล้าอย่างเห็นได้ชัด ในบรรดาจักรพรรดิทั้งหมดผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดก็ยังคงเป็นผู้ที่อยู่บนอันดับสูงสุดทางด้านเผ่าพันธุ์ปีศาจสามจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่นั่นก็คือจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์จักรพรรดิปีศาจไฟอมตะและจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวเป็นกลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัยทางด้านของเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณจักรพรรดิทำลายวิญญาณได้ไปถึงอาณาจักรสูงสุดแล้วเขายังเก่งด้านการต่อสู้ทางจิตวิญญาณยิ่งกว่าในขณะนี้เมื่อคนคนนี้ลอยขึ้นไปในอากาศอย่างช้าๆท่าทีของถังซานก็กลายเป็นจริงจังมากขึ้น ดวงตาของจักรพรรดิทำลายวิญญาณมีความเข้มข้นในขณะที่เขามองดูถังซาน ข้าไม่ได้คาดหวังสิ่งนี้จริงๆดูเหมือนว่าข้าจะคิดผิดตั้งแต่แรก จักรพรรดิคิงของวชิระไม่ควรถูกฆ่าโดยบรรพบุรุษต้นไม้หรือเจ้ายืมพลังบางส่วนของบรรพบุรุษต้นไม้มาแต่ความเป็นจริงก็คือมันตายในมือเจ้าจริงๆใช่ไหม ใช่ถังซานพยักหน้า จักรพรรดิทำลายวิญญาณยิ้มอย่างขมขื่นและกล่าวว่าข้าไม่รู้จริงๆว่ามนุษย์สามารถฝึกฝนปีศาจอย่างเจ้าได้อย่างไร ดูเหมือนว่าจิ้งจอกสวรรค์จะพูดถูกเราต้องระวังมนุษย์จริงๆครั้งหนึ่งพวกเขาก็เคยมีจักรพรรดิอัจฉริยะแต่เราไม่คาดคิดว่าจะได้พบใครสักคนอย่างเจ้าในวันนี้ ดวงตาของถังซานขยับเล็กน้อย ทำไมมนุษย์ถึงไม่สามารถผลิตคนที่แข็งแกร่งได้มีเพียงพวกเจ้าซึ่งเป็นสัตว์ประหลาดและภูตวิญญาณเท่านั้นที่มีคุณสมบัติเช่นนี้งั้นเหรอจักรพรรดิทำลายวิญญาณหลีตารงยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่า นั่นไม่ใช่สิ่งที่ข้าหมายถึงแต่ทว่ามันจะดีกว่าหากโลกนี้อยู่ภายใต้การควบคุมของเราดูสิโลกภายใต้การควบคุมของเรานี้ช่างสวยงามเหลือเกินเมื่อถึงจุดหนึ่งดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีม่วงเข้มในดวงตาของเขาดูเหมือนจะมีรัศมีสีม่วงหมุนวนอย่างเงียบๆเส้นสีม่วงที่หมุนวนนั้นเปรียบเสมือนเหวลึกที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวอย่างเงียบๆดวงตาของถังซานเกิดความสับสนทันที ด้านหลังจักรพรรดิทำลายวิญญาณมีดวงตาหลอนๆปรากฏขึ้นดวงตาเหล่านี้มีทั้งใหญ่และเล็กมีรูปร่างและสีสันต่างๆกันแต่พวกมันทั้งหมดเปล่งแสงอันล้ำลึกจักรพรรดิทำลายวิญญาณคือต้นไม้ทำลายวิญญาณที่ได้รับการฝึกฝนจนกลายเป็นจักรพรรดิสายพันธุ์ของต้นไม้ทำลายวิญญาณนี้เก่งเรื่องการควบคุมจิตใจเป็นพิเศษ หลังจากบรรลุถึงจิตสำนึกพระเจ้าแล้วความแข็งแกร่งของมันจะเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ เมื่อเราถูกมันเข้าสิงสำเร็จเราจะถูกมันควบคุมและกลายเป็นหุ่นเชิดของมัน จุดแข็งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจักรพรรดิทำลายวิญญาณนั้นอยู่ที่ลักษณะนี้ดังนั้นตั้งแต่เริ่มต้น เขาก็ได้เปิดความรู้สึกทางจิตวิญญาณของเขาโดยไม่ลังเลครอบคลุมถังซานโดยตรงเพื่อพยายามควบคุมเขา ในสายตาของจักรพรรดิทำลายวิญญาณไม่ว่าถังซานจะแข็งแกร่งเพียงใดหรือเขารอดชีวิตจากความยากลำบากครั้งก่อนอย่างไรก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความจริงที่ว่าเขาเพิ่งได้เป็นจักรพรรดิได้ เขาเพิ่งได้เป็นจักรพรรดิและจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขาก็เพิ่งผ่านการเปลี่ยนแปลง แน่นอนว่ายังคงมีความแตกต่างใหญ่ระหว่างเขาและจุดสูงสุดของจักรพรรดิ ยิ่งไปกว่านั้นถังซานยังต้องทนทุกข์ทรมานจากการใช้พลังงานจำนวนมากในการต่อสู้ที่ผ่านมาอีกด้วยจักรพรรดิทำลายวิญญาณคว้าโอกาสนี้ในการสังหารศัตรูให้สิ้นซากและควบคุมถังซานโดยตรงจากนั้นทุกอย่างจะได้รับการแก้ไข ตามที่คาดไว้เมื่อเผชิญหน้ากับพลังวิญญาณอันทรงพลังของเขาดวงตาของถังซานก็เปลี่ยนไปและร่างทั้งร่างดูเหมือนจะสับสนในทันทีจักรพรรดิทำลายวิญญาณไม่ได้เร่งรีบที่จะประสบความสำเร็จแต่กลับปล่อยพลังจิตวิญญาณของเขาออกมาอย่างต่อเนื่องและช้าๆเขาเพิ่งเริ่มควบคุมคู่ต่อสู้และคู่ต่อสู้ก็แข็งแกร่งมากจนเขาไม่สามารถส่งผลกระทบต่อเขาโดยการสัมผัสเขาและปล่อยให้เขาตื่นขึ้นได้ไม่ฉะนั้นความพยายามทั้งหมดของเขาจะสูญเปล่า แต่ในช่วงเวลาถัดมาจู่ๆก็มีประกายสีทองปรากฏขึ้นในดวงตาของถังซานและดวงตาที่ล้ำลึกของจักรพรรดิทำลายวิญญาณที่ดึงดูดวิญญาณก็หดตัวลงอย่างกระทันหันทันใดนั้นดวงตาแนวตั้งด้านหลังเขาก็เปล่งประกายสว่างไสว และจากนั้นก็มีร่างดวงตาปรากฏขึ้น ตรงหน้าจักรพรรดิทำลายวิญญาณมันเป็นสัตว์ประหลาดที่มีรูปร่างเหมือนแมมมอธแต่ทันใดนั้นสัตว์ประหลาดที่มีรูปร่างเหมือนแมมมอธก็แตกสลายลงพร้อมเสียงและดูเหมือนว่าจะได้ยินเสียงกรีดร้องที่ดังมาใบหน้าของจักรพรรดิทำลายวิญญาณเปลี่ยนเป็นสีซีดและเขาก็ล่าถอยทันทีดวงตาจำนวนมากเบื้องหลังเขาเปล่งประกายอีกครั้งและดวงตาที่ลึกล้ำของเขาก็จ้องไปที่ถังซาน ร่างของถังซานดูเหมือนจะหยุดนิ่งอีกครั้งเขารู้สึกเหมือนโดนควบคุมอีก หากเป็นคนธรรมดาทั่วไปเมื่อเห็นฉากนี้พวกเขาอาจจะไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ทุกคนที่อยู่ที่นั่นล้วนเป็นจักรพรรดิและพวกเขารู้บางอย่างเกี่ยวกับความสามารถของจักรพรรดิทำลายวิญญาณดังนั้นพวกเขาจึงเข้าใจทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นการควบคุมวิญญาณของจักรพรรดิทำลายวิญญาณเหนือจิตวิญญาณของถังซานได้รับการตอบโต้แต่เขาใช้จิตสำนึกทางจิตวิญญาณที่สะสมมาเพื่อต่อต้านปฏิกิริยาตอบโต้นั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่านั่นคือจิตวิญญาณของแมมมอธทองคำผู้ทรงพลังอย่างน้อยก็อยู่ในระดับของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ ไม่ทราบว่าเมื่อใดจักรพรรดิทำลายวิญญาณได้เริ่มควบคุมจิตวิญญาณของแมมมอธสีทองที่เป็นที่รู้จักในเรื่องของความแข็งแกร่งแต่ความสามารถทางจิตวิญญาณของมันก็ไม่ได้แข็งแกร่งเป็นพิเศษดังนั้นจึงเป็นเรื่องง่ายที่มันจะถูกจักรพรรดิทำลายวิญญาณดึงดูดวิญญาณเข้าครอบครองโชคดีที่จักรพรรดิปีศาจแมมมอธเพิ่งเสียชีวิตไปไม่เช่นนั้นเขาคงมีความคิดบางอย่างหลังจากเห็นฉากนี้ ในขณะนี้จักรพรรดิทั้งหลายก็อดไม่ได้ที่จะให้ความสนใจกับดวงตาที่แตกต่างกันที่อยู่เบื้องหลังจักรพรรดิทำลายวิญญาณไม่ต้องสงสัยเลยว่าดวงตาแต่ละดวงแทนจิตวิญญาณที่มีอยู่จริงพวกเขาคือผู้มีอำนาจทั้งหมดที่ถูกเขาฆ่าและจิตวิญญาณของพวกเขาก็ถูกจองจำและกลายเป็นส่วนหนึ่งของพลังของเขาจักรพรรดิทำลายวิญญาณอาจกล่าวได้ว่าเป็นผู้ที่ต่อสู้อย่างเปิดเผยน้อยที่สุดในบรรดาจักรพรรดิทั้งหมดขณะนี้เมื่อเผชิญกับภัยคุกคามแห่งความตายเขาได้แสดงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขาออกมาอย่างแท้จริง พลังของเขาแท้จริงแล้วมาจากการยับยั้งชั่งใจของจิตวิญญาณและการควบคุมจิตใจแต่ละดวงก็หมายถึงการฆ่า เขาสะสมพลังจิตวิญญาณไว้มากมายขนาดนั้นเขาได้ฆ่าคนไปมากขนาดนั้นเลยงั้นเหรอในระดับของเขามีเพียงผู้ที่อยู่ในระดับราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่เท่านั้นที่สามารถสะสมพลังให้เขาได้จักรพรรดิทำลายวิญญาณย่อมเข้าใจเป็นธรรมดาว่าเขาอาจจะถูกเปิดโปงเขาจึงเลือกจิตวิญญาณจากสายเลือดแมมมอธเพื่อต่อสู้กับปฏิกิริยาตอบโต้เพราะจักรพรรดิปีศาจแมมมอธได้เสียชีวิตไปแล้วความสามารถของเขาพิเศษมากเมื่อจิตวิญญาณระเบิดจะมีโบนัสเกิดขึ้นในจิตสำนึกของเขาทันทีซึ่งจะเพิ่มพลังของเทคนิคการขโมยวิญญาณของเขาอย่างมากเพราะเหตุนี้เขาจึงสามารถควบคุมถังซานได้อีกครั้ง ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย ที่จักรพรรดิทำลายวิญญาณกลายมาเป็นจักรพรรดิทำลายวิญญาณอันดับที่3การสะสมพลังนับไม่ถ้วนทำให้การควบคุมจิตสำนึกและจิตวิญญาณของเขาทรงพลังอย่างยิ่ง การปะทะกันเมื่อกี้ทำให้เขาสัมผัสได้ว่าพลังจิตวิญญาณของฝ่ายตรงข้ามไม่ด้อยไปกว่าของเขาเลยหลังจากระเบิดดวงจิตวิญญาณของราชาแมมมอธแล้วเขาก็ระเบิดพลังจิตวิญญาณอีก6จิตวิญญาณอย่างทันทีติดต่อกันชั่วขณะหนึ่งแสงและเงาของจิตวิญญาณทั้ง6ก็ระเบิดอย่างต่อเนื่องนั่นรวมถึงเผ่าพันธุ์อินทรีปีกทองเผ่าพันธุ์จระเข้การาเวราเผ่าพันธุ์ปีศาจสิงโตทองและอื่นๆอีกมากมายก็ฉายสลับกันพลังจิตวิญญาณทั้ง6ที่ระเบิดออกมาอย่างต่อเนื่องทำให้ดวงตาของจักรพรรดิทำลายวิญญาณระเบิดออกมาเป็นแสงสีม่วงที่พร่างพรายทันทีแสงสีม่วงเข้มเปลี่ยนเป็นกระแสวังวนกลืนกินจิตสำนึกของถังซานอย่างบ้าคลั่ง ขณะนี้พลังจิตวิญญาณของเขาได้ถึงระดับสูงสุดของจักรพรรดิแล้ว ดวงตาของถังซานเปลี่ยนเป็นสีม่วงแทบจะทันทีและดูเป็นสีม่วงเดียวกับจิตวิญญาณจักรพรรดิทำลายวิญญาณทุกประการทางร่างกายดูเหมือนจะถูกแช่แข็งไปสำเร็จหรือไม่จักรพรรดิสัมผัสได้ทันทีว่าจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของถังซานดูเหมือนจะสูญหายไปพวกเขาอดไม่ได้ที่จะมองดูจักรพรรดิทำลายวิญญาณด้วยความชื่นชม ความแข็งแกร่งของบุคคลนี้ทรงพลังมากมันทรงพลังขนาดนั้นเลยงั้นเหรอจักรพรรดิทำลายวิญญาณดึงดูดใจผู้ซึ่งปกติแล้วจะไม่ค่อยแสดงตัวมากนักและมักมีรอยยิ้มบนใบหน้าอยู่เสมอตอนนี้ได้แสดงให้เห็นพลังอันโหดร้ายของเขาแล้วมีดวงตานับสิบอยู่ข้างหลังเขาซึ่งหมายความว่าในช่วงไม่กี่ร้อยปีที่ผ่านมามีราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่และราชาปีศาจจากเผ่าพันธุ์ต่างๆอย่างน้อยหลายสิบคนที่ได้ล้มตายโดยฝีมือของเขา เมื่อพวกเขาถึงระดับที่11ชายผู้แข็งแกร่งมักจะเข้าสู่การสันโดษบางคนล้มเหลวในการแยกตัวและไม่สามารถพัฒนาการฝึกฝนต่อไปได้ดังนั้นการที่พวกเขาจะตายไปตามธรรมชาติจึงถือเป็นเรื่องปกติ ยังมีนักรบระดับที่11บางคนที่หายตัวไปโดยไม่มีสาเหตุที่ชัดเจน ตลอดระยะเวลาหลายร้อยปีที่ผ่านมาราชสำนักไม่ได้ให้ความสนใจที่นี่มากนักในขณะนี้คนตรงหน้าพวกเขาระเบิดพลังของตัวเองออกมาอย่างกระทันหัน พลังจิตวิญญาณระดับ11มากมายถูกรวมศูนย์ไว้ที่ตรงหน้าเขาหากเขาระเบิดพลังทั้งหมดออกมาแม้แต่จักรพรรดิที่มีอันดับสูงกว่าเขาก็ยังสามารถเป็นคู่ต่อสู้ของเขาได้ใช่หรือไม่มันยากที่จะพูด เสียงคำรามของมังกรต่ำดังขึ้นแต่คราวนี้ไม่ได้มาจากถังซานแต่มาจากจักรพรรดิทำลายวิญญาณเบื้องหลังจักรพรรดิทำลายวิญญาณดวงตาขนาดใหญ่คู่หนึ่งสว่างขึ้นอย่างกระทันหันและในช่วงเวลาถัดมาเงาของมังกรขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้น มันเป็นมังกรยักษ์ที่มีร่างกายสีดำสนิทเป็นมังกรสีดำและเมื่อพิจารณาจากรูปร่างแล้วจริงๆแล้วมันได้ไปถึงจุดสูงสุดระดับที่ 11 แม้จะเป็นเพียงภาพหลอนของจิตวิญญาณแห่งความรู้แต่ขณะนี้รัศมีจิตวิญญาณที่แผ่ออกมาก็ไม่น้อยไปกว่ารัศมีจิตวิญญาณของผู้ที่เป็นตัวแทนสายเลือดมังกรแห่งความมืดในการต่อสู้ชิงจักรพรรดิ ปีศาจมังกรมืดพุ่งเข้าชนร่างของถังซานโดยตรง มังกรแห่งความมืดนั้นมีความสามารถในการกัดกร่อนเป็นอย่างดีและพลังแห่งวิญญาณก็เช่นกัน เพื่อที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้จักรพรรดิทำลายวิญญาณไม่ได้สนใจที่จะเปิดเผยตัวเองในเวลานี้โดยอาศัยข้อได้เปรียบจากการควบคุมร่างของถังซานเขาได้เปิดฉากโจมตีที่ร้ายแรงทันที ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากควบคุมถังซานอย่างสมบูรณ์หรือแม้กระทั่งกลืนกินจิตวิญญาณของเขาแต่ความแข็งแกร่งที่ถังซานแสดงออกมาก่อนหน้านี้แข็งแกร่งเกินไป จักรพรรดิทำลายวิญญาณสามารถฝึกฝนและควบคุมจิตวิญญาณของผู้ทรงพลังมากมายได้จนถึงทุกวันนี้เนื่องจากเขาเป็นคนเรียบง่ายแต่มั่นคงและจะไม่เสี่ยงอย่างง่ายดายดังนั้นเขาจึงยอมละทิ้งที่จะไม่ดึงดูดจิตวิญญาณของจักรพรรดิและระเบิดพลังทั้งหมดออกมาเพื่อทำร้ายถังซานอย่างรุนแรงหากยังมีโอกาสที่จะกลืนกินจิตวิญญาณของถังซานหลังจากที่เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสก็ยังทันเวลาที่จะโจมตี หากเขากลืนกินจิตวิญญาณของจักรพรรดิจริงๆจักรพรรดิทำลายวิญญาณก็มีแนวโน้มที่จะกลายเป็นจักรพรรดิผู้ทรงพลังที่สุดหรืออาจถึงขั้นเป็นจักรพรรดิที่ทรงพลังที่สุดก็ได้ ดังนั้นในขณะนี้หัวใจของเขาจึงอดไม่ได้ที่จะกระตือรือร้นมากขึ้น แต่ทว่าความกระตือรือร้นนี้กลับกลายเป็นความน่าเบื่อในช่วงเวลาถัดมา จากดวงตาของถังซานที่เปลี่ยนเป็นสีม่วงแสงสีม่วงทองสองดวงก็พุ่งออกมาแทบจะในทันทีเนื่องจากเขาควบคุมคู่ต่อสู้ของเขาและปล่อยให้มังกรแห่งความมืดโจมตีคู่ต่อสู้อย่างร้ายแรงกับถังซานจักรพรรดิทำลายวิญญาณจึงผ่อนคลายลงเล็กน้อยในขณะนี้ด้านหลังของถังซานแสงสีทองขนาดใหญ่และเงาปรากฏขึ้นเกือบจะในเวลาเดียวกันและพลังแห่งความศรัทธาที่รวมตัวกันในอากาศก็เร่งความเร็วขึ้นอย่างรวดเร็วและผสานเข้าเป็นแสงและเงาสีทอง พลังจิตวิญญาณของมังกรแห่งความมืดที่พุ่งเข้าหาถังซานก็หายไปในอากาศแทบจะทันทีขณะที่มันกลายเป็นควันดำในเวลาเดียวกัน แสงศักดิ์สิทธิ์สีม่วงสีทองที่ถังซานพ่นออกมามีความยาวประมาณ10 ฟุตและยังส่องสว่างไปยังจิตสำนึกของจักรพรรดิทำลายวิญญาณอีกด้วย มีเสียงกรีดร้องออกมาจากปากของจักรพรรดิทำลายวิญญาณ ร่างของเขาถูกแรงกระแทกจนถอยหลังแทบจะทันทีเลือดพุ่งออกมาจากดวงตาและลูกตาของเขาก็ระเบิดขึ้นมาในทันทีการโต้กลับอย่างกระทันหันนี้ทำให้ไม่เพียงแต่จักรพรรดิทำลายวิญญาณเท่านั้นแต่ยังทำให้จักรพรรดิเบื้องล่างตกตะลึงอีกด้วย
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ